แล้ววาล์วนี่ฝาเต็มเลยเหรอพี่คันนี้เห็นลงไว้อยู่
ฝาเต็มครับ ก็ว่าขับเป็นไงขับมันป่ะ
มัน
จมแล้วมา
จุ่มแล้วมาเลย
100นะ100แบบเฉยๆเลยอะ
นิ่มเลย
เป็นแอร์ เดี๋ยวดูครับวันนี้ Goft EGR ครับนักแข่งกิตติมศักดิ์วันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับนี่ครับมือจูน KKT คนหนึ่งครับ นี่เราออกเบาๆครับไปเลย
ไหลออกเลยอ่ะ
ไหลออกก็ได้100ไปแล้ว103 104นะครับ
เกียร์สี่ไม่เข้า
เกียร์สี่ไม่เข้าครับ โอเคเดี๋ยววนกลับอีกรอบนึง